อ้าวถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ
นี่วันนี้ก็ไม่มีนาฬิกามา นี่ก็เป็นมันเดเลฮิล
วันนี้วันที่
ขึ้นมาข้างบนเนี่ย
สิบสอง เดือนเก้า ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้างบนมีอะไรครับ
ข้างบนก็จะเป็นจุดชมวิว โคตรแม่น้ำอิราวดี
โคตรแม่น้ำอิราวดี โอ้
เนี่ย เห็นไหมเห็นวัง ราชวังมันเดเล
โอ้โหข้างในนั่นนะ
นั่นแหละเห็นคูเมืองวะล่ะแค่คูเมืองก็อยู่กับแม่น้ำแล้ว
โอ
ความยิ่งใหญ่ในอดีต้กาล
นั่นนะครับเห็นกำแพง ข้างในก็จะเป็นเจดีย์
ตอนนี้น้ำกำลังท่วมอยู่
นั่นคือพระราชวังมันดาเลย์
เป็นมันเดเลฮิลนะครับ
โอ้ใหญ่มาก
เพื่อมาชื่นชมทัศนียภาพ มองไปด้านล่างก็สวยงามมากนะครับโค้งๆนั่นก็คือสนามกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟ ไอ้ตึกสวยๆนั่นโค้งๆนั่นน่ะเป็นคุกนะเนี่ย
ไหนไหนไหน
นั่นน่ะ ตึกโค้งๆอ่ะ
อ๋อ
สวยๆอะคุกที่นี่ไฮโซนะครับ มันเดเลก็ตัวเมืองก็จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับได้รับการวางผังเมืองอย่างวางโบสถ์ที่นี่มาวางผังเมืองให้นะครับ แล้วก็เป็นตัวเมืองนะครับใหญ่โตมโหฬารมากเลยเหมือนเหมือนเชียงใหม่ แม่น้ำอิราวดีก็ยิ่งใหญ่อลังการล้านแปดมากครับ ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่เอ่อสกายนะครับสกายนู้นนะครับ ฝั่งแม่น้ำฝั่งกันโน้นไกลโลกนะครับ
เฮ้ยเราเราอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่เราอยู่ฝั่งตรงโน้นน่ะลิบๆโน่นน่ะเห็นเจดีย์ขาวๆไหมล่ะ
ไม่ไม่แต่ฝั่งฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งแม่น้ำใช่ไหม
นะ
ใกล้ๆกับริมอิราวดีใช่ไหม
ใช่อันนี้อยู่อิราวดี
That also uh, buy for
She love herself.
ตอนนี้ก็เป็นฤดูน้ำ หลาก
French and Italy,
มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย
not Myanmar.
แล้วก็ดีนะชอบกระจก cheap more jewelry if
คือพระราชวังนี้กษัตริย์เขาจะชอบกระจก
Jewelry is uh,
แปลเป็นไทยนะครับ
ผู้หญิงอ่ะ
you
ควีนสุพยรัตน์ชอบกระจกสั่งมาจากฝรั่งเศสอิตาลีเพื่อเอามาส่องดูตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
คือชอบอ่ะชอบขอให้มีตรงไหนก็ช่างที่มีที่คือเป็นคนที่อีโก้สูงนะสุพยนางพระนางสุพยรัตน์เนี่ย
so you cross the palace and then cross the
เป็นไงครับคุณ
water. You know, all palace are
สมชาติ ประทับใจไหมครับ
around the water.
มันมันง่วงแล้วก็หิวแล้วครับตอนนี้ท่าทาง
แต่ว่าพอมาสร้างใหม่ซ่อมแซมใหม่เขาใช้ไม้แทนเพราะว่าแก้วอ่ะมันต้องแพงคือต้องสั่งไม้
เอ่อ ใช่ไหมไอ้หนุ่ย
อ๋อครับของเดิมเป็น
เป่า
หนุ่ย
แก้ว
ใช่
หนุ่ยสิบสาขาวิชาใช่ไหมที่ย้าย
คือตึกพวกนี้จะโดนไฟไหม้หมดแล้วก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์กันใหม่
ที่ว่าสามารถจะ ข้ามงานได้เลยสถาปัตย์เป็นหนึ่งในสิบ
แต่เขาไม่ใช่ใช้
อ๋อแล้วการรองรับอีกใช่ไหมโอ้ลำบากก็การรองรับก็ให้เป็น
นะครับคือสมาชิกของเราคณะของเรา
ถามเขาได้ถ้าเรื่องสถาปัตยกรรม
ยอดเลย
ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะอะไรนะ regenerate
สิบเอ็ด
เอ่อตอนนี้สร้างมาใหม่
กำลังจะขึ้นหอคอยงาช้างที่เห็นไกลๆนะครับ
เอ่อบ้านเราก็ประมาณเอ่อหอดูดาวของราชวังบางปะอิน
อ๋อ
เขาตั้งชื่อสวยๆว่าหอทัศน์อะไรสักอย่าง
บรรยากาศ ดี อันนี้คือพระราชวัง เอ่อ กษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่านะครับผม เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นใหม่หลังจากที่โดนไฟไหม้ ยิ่งใหญ่พอสมควร นี้เรามาสอบถามไกด์กิตติมศักดิ์ของเราว่า
ซูปะ
But that, that is a people call the stupa, not stupa.
กำลังอธิบาย
That is a making for tower.
อะไรกันไม่รู้ครับ
อือ ฮึ
Only that that is a beginner step.
อ่า
Only first step.
อ่า
First step อ๋อ
Yeah, not yet finished because of earthquake
อืม
อ่า
already broken.
อือฮึ
So this tower are checking to the, you know, the fire signature.
เข้าใจไหมครับ ไม่เข้าใจไม่เป็นไร
Fire signature
Fire, you know, Red Indian people are one place to one place is a uh, connect to the fire signature. Just like the R D, tick, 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 tick.
อ๋อโอเค สุด
But the not R D, he's using the fire.
Fire โอเค like Indian day เออเออ
Yeah, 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 yeah,
Red Indian โอเค
yeah. Yeah, that, that's why he made the tower, and then that tower are
ต้นไม้เขา เยอะมากนะครับ เขาจะไม่ตัดต้นไม้กัน
checking to the signature.
เขียวขจี นี่คืองานศิลปะของทางพม่าครับ มีนักศึกษามาชมด้วย สวยมากครับ จะเห็นว่า เป็นความละเอียดอ่อนของ เอ้ยนี่ไม่ใช่แล้วครับ ไอ้คนนี้ ภาพแต่ละภาพ สุดยอด งานไม้ งานที่ละเอียดอ่อนมาก เพื่อนต่างดื่มด่ำธรรมชาติงดงาม พี่อู๊ด
นี่มันรณฤทธิ์สองชัด
พี่อู๊ดกำลังยืนรอถ่ายรูปแต่ไม่มีคนมีจิตสำนึก
สวยนะชอบยืนแดดเนาะ
สวยจริงๆมองไว้ข้างในอาจจะไม่เห็นไม่ชัดครับ แต่ว่าอลังการมาก สวยจริงๆ ภายใน <coughs>
ๆไปไหนแล้ว
อาคารตึก
เอาพี่แปลงเลยเดี๋ยว
มีพระพุทธรูป ที่สวยงามมาก ประดิษฐานอยู่นะครับ พักงดงามมาก